COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับให้เรามีโอกาสได้มา เฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับวันนี้ในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ57ถึง72ให้เราอ่านพระเจ้าพระเจ้าด้วยกันครับ พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์ ข้าพระองค์สัญญาจะปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์วิงวอนขอความโปรดปรานของพระองค์ด้วยสุดใจ ขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ ข้าพระองค์รีบโดยไม่ล่าช้าที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ แม้บ่วงของคนอธรรมดักข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็ไม่ลืมธรรมบัญญัติของพระองค์ พอเที่ยงคืนข้าพระองค์ลุกขึ้นขอบพระคุณพระองค์ เนื่องด้วยกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นเพื่อนกับทุกคนที่ยำเกรงพระองค์ กับคนที่ปฏิบัติตามข้อบังคับของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แผ่นดินโลกเต็มด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ พระองค์ทรงทำดีต่อผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ตามพระวจนะของพระองค์ ขอทรงสอนวิจารณญาณและความรู้แก่ข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เชื่อถือพระบัญญัติของพระองค์ ก่อนที่ข้าพระองค์ทุกข์ยาก ข้าพระองค์หลงเจิ่นแต่บัดนี้ข้าพระองค์ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์ พระองค์ประเสริฐและทรงทำการดี ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ คนโอหังป้ายความเท็จใส่ข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์รักษาข้อบังคับของพระองค์ด้วยสุดใจ จิตใจของพวกเขาเฉยชาเหมือนไขมัน แต่ข้าพระองค์ปิติยินดีในธรรมบัญญัติของพระองค์ ดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากเพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของพระองค์ สำหรับข้าพระองค์ ธรรมบัญญัติ จากพระโอษฐ์ของพระองค์ก็ดีกว่าทองคำ และเงินเป็นพันๆแท่ง ขอบคุณพระเจ้า เอเมนครับพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยในข้อแรกถือว่าเป็น คำที่ใหญ่มากที่บอกว่าพระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า You are my portion O Lord you are my portion ก็คือว่าพระองค์เป็นส่วนของข้าพระองค์มีเพลงที่แต่ง ด้วย ประโยคนี้ด้วยนะครับพระองค์เป็น ส่วนของเราแล้วก็บอกถึง ความว่าการมีพระองค์นั้นก็เพียงพอ ข้อความนี้เนี่ยในพระธรรมตอนนี้พูดถึงความสำคัญของการที่เรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา การที่ผู้เขียนบอกว่าพระเจ้าเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์หมายว่าส่วนที่เขาสิ่งมีค่าที่เขาเหลืออยู่ที่เขาได้รับ ในชีวิตเนี่ย เขาประกาศเลยว่า พระเจ้าทรงเป็นมรดกของข้าพเจ้า และเขาเองก็ได้สะท้อนถึงการที่เขา พึ่งพาพระเจ้าวิงวอนขอความโปรดปราน ของพระองค์ เมื่อจะเดินไปทางไหนเขาก็หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์แปลว่าอะไรทางที่เขาเลือกเดินนะเขาเลือก ทางเดินที่ เดินไปตามพระวจนะของพระเจ้า ผู้เขียนได้สอนเราให้เราเห็นมุมมองที่ เราเลือก ดำเนินชีวิตนั้นเพราะเราเห็นคุณค่าพระเจ้า เห็นว่าพระวจนะของพระองค์ ที่ไม่มีสิ่งอื่นมาเทียบได้ เขาพูดว่าเราจะรีบไปโดยไม่ล่าช้าที่จะทำตามพระคำของพระเจ้า ข้อ61พูดว่าแม้เขาถูกคนอธรรมดัก หมายความว่าแม้บ่วงคนอธรรมดักไว้แปลว่าเขาถูกทำร้าย เขาไม่ลืมพระธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่ว่านั้นเขาบอกแล้วทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ไม่มีความสำคัญมากเท่ากับการที่จะได้พระเจ้า แม้เขาจะเผชิญ ปัญหาความทุกข์ยาก คนอธรรมมาดักเขาเอาไว้เขาต้องพบปัญหาเขาก็ยัง ขอบคุณพระเจ้าพอเที่ยงคืนลุกขึ้นหมายว่ากลางดึกขึ้นลุกขึ้นมาก็ยังขอบคุณพระเจ้า เวลาคนตื่นกลางดึกน่าจะหมายถึงคนที่มีปัญหามีความกังวลแต่เขาก็ยังขอบคุณพระเจ้าได้เมื่อเขา เผชิญปัญหา คนที่ ยำเกรงพระเจ้าเขาก็เป็นเพื่อนด้วย แล้วเขาบอกว่าเต็มแผ่นดินนี้เต็มไปด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ เราเห็นมุมมองความคิดที่ผู้เขียนได้สะท้อนให้กับเราเห็นว่าพระเจ้ามีค่าในชีวิตมากกว่าเราเพียงใด เขาบอกเลยว่า ในชีวิตเขาไม่มีสิ่งใดมาแลกกับพระเจ้าได้แม้เขาเผชิญปัญหาใด เขาก็เห็นว่าพระเจ้านั้นเป็น มรดกของเขาการที่ได้รับพระเจ้าในชีวิตนั้น เป็น สิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งอื่นความหวังใจของเขาในพระเจ้าเนี่ยไปจนถึงวันสุดท้ายนั้นเขาสามารถจะเดินได้อย่าง มั่นคง ไม่ต้องกังวล นั้นผู้เขียนก็เตือนให้เรารักษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างดีเราต้องเดินไปโดยมีทิศทางที่เดินไปตามพระเจ้าของพระเจ้าและมีชีวิต อยู่ในพระองค์ ด้วยอย่างดีด้วย นะครับ เอเมนบทเรียนวันนี้ก็ สะท้อนเรื่องใหญ่เลยก็พูดถึงเรื่องการเห็นคุณค่าพระเจ้า ที่ เราเองเนี่ยบางครั้งเราสอน ว่าเราเห็นคุณค่าพระเจ้าแต่บางครั้งเราไม่ได้แสดงออกอย่างนั้นจริง นี่ก็เป็นคำถามใหญ่ในชีวิตของเราแต่ละคน ไม่เพียงแค่ คนเป็นผู้นำหรือเป็นสมาชิกครับแต่เราทุกคนต่างต้องถามคำถามนี้ว่าเราเห็นคุณค่า พระเยซูความรอดของพระองค์ในชีวิตมากกว่าสิ่งอื่นหรือไม่ หรือเราขาดความเชื่อไปมองสิ่งอื่นมากกว่า ครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้มองเห็นในวันนี้นะครับถ้าเราอยากได้อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ได้ ดำเนินชีวิตอยู่ในพระเจ้าและได้มีพระเจ้าเป็นส่วนมรดกในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ มองเห็นพระคำของพระเจ้านั้น เป็นศูนย์กลาง ปรารถนาจะดำเนินชีวิต ไปตามทางของพระเจ้า และแม้เผชิญปัญหาให้ข้าพระองค์ มั่นใจแม้เจอคน ป้ายความเท็จใส่เราก็ยังเดิน อยู่อย่างดีในพระเจ้า ขอทรงโปรดครอบครองจิตใจเราให้เราตอบสนองตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ ระมัดระวังเท้าของเราไม่เดินไปในบ่วง ของคนที่ไม่ชอบธรรม และไม่ตกไปอยู่ในความคิด ที่ไม่ดีขอทรงโปรดได้ เสริมพลังเราทุกคนด้วยกันในนามพระเยซูเจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ